สวัสดีครับในวันนี้เราจะมาสอน setup กล้องขนาดเล็กนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอแล้วก็ต่อไมโครโฟนเพื่อบันทึกเสียงกล้องขนาดเล็กเราจะติดตั้ง gimbal เล็กๆไว้ด้วยนะครับเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะได้นิ่งๆในวันนี้จะสอนตั้งแต่วิธีการ setup ว่าเซตยังไงนะครับแล้วก็ต่อไมค์ยังไงแล้วควร balance ยังไงเพื่อให้ได้กล้องถ่ายวิดีโอแบบง่ายๆแบบพกไปถ่ายที่ไหนก็ได้แล้วก็มีขนาดเล็กคล่องตัวครับโดยอุปกรณ์ที่ต้องมีในวันนี้นะครับก็จะมีกล้อง Sony แซด วี วัน นะครับเป็นกล้องขนาดเล็กเนาะจอพับได้นะครับแล้วก็สามารถต่อไมโครโฟนแยกจากภายนอกได้อันนี้คือข้อดีครับแล้วก็ที่สำคัญคือระบบโฟกัสของกล้องเล็กๆเนี่ยมันเร็วมากแล้วก็มีระบบโฟกัสแบบโฟกัสตัวสินค้า Product Showcase นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของกล้องตัวนี้ก็เลยเลือกกล้องตัวนี้มาอย่างที่สองก็คือว่าตัวไมโครโฟนครับเราจะเลือกเป็นไมค์ wireless นะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้สะดวกที่จะใช้ไมค์ shotgun หรือว่าเราต้องการควบคุมคุณภาพเสียงให้มันดีโดยเฉพาะเสียงพูดเนี่ยการใช้ไมค์ wireless จะ work กว่าแล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นกันสั่น gimbal ในวันนี้เราจะใช้ตัว Zhiyun Crane เอ็ม สอง นะครับจะเป็น gimbal ขนาดเล็กสำหรับพวกกล้อง compact นะครับสมาร์ทโฟนพวกนี้ใช้ Crane เอ็ม สอง เนี่ยจะ work และราคาไม่สูงครับโดย setup นี้จะตอบโจทย์ใครบ้างครับจะตอบโจทย์กับคนที่แบบเป็นมือใหม่หรือว่าอาจจะเป็นมือโปรแล้วแหละแต่อยากได้กล้องขนาดเล็กเนี่ยที่สามารถถ่ายวิดีโอง่ายๆนะครับถ่ายวิดีโอได้เร็วแล้วก็โฟกัสแบบเข้าแม่นๆเลยสิ่งสำคัญคืองบไม่สูงเกินไปได้วิดีโอที่นิ่งนะครับถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วก็ที่สำคัญคือกล้องตัวนี้มีโปรไฟล์สีแบบ Sony เอช แอล จี นะครับเป็นโปรไฟล์สีที่เราสามารถเอาไฟล์วิดีโอมาเกรดสีได้สวยๆด้วยในเซตนี้เนี่ยราคาไม่เยอะแล้วก็ที่สำคัญได้คอนเทนต์ที่ดีแน่ๆครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีติดตั้งนะครับผมถอดตัวกล้องออกจาก gimbal แล้วเนาะเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวผมถอดทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้เนาะ เริ่มต้นเนี่ยเวลาที่เราจะ balance กล้องเข้ากับ gimbal นะหลักสำคัญคือเราต้องได้น้ำหนักหรือว่าการใช้งานจริงๆของมันก่อนหมายความว่าอย่างเช่นเวลาที่กล้องเนี่ยมันอยู่ในสภาพนี้คือเลนส์มันไม่ซูมออกมาใช่ไหมเวลา balance เนี่ยเราต้อง balance จากการใช้งานจริงเลยคือต้องเปิดกล้องให้เรียบร้อยเพราะว่าตอนที่กล้องยื่นออกมากับตอนที่มันปิดกล้องอ่ะน้ำหนักมันไม่เท่ากันเวลาอยู่บน gimbal มันจะแบบมันต้อง balance จากน้ำหนักที่เราใช้จริงๆเพราะงั้นต้องเปิดกล้องไว้เนาะอันนี้คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือ gimbal ตัวนี้เวลา setup เนี่ยพี่จะไม่ใช้แบบเปิดจอเหตุผลเพราะว่าพี่เป็นคนถ่ายแล้วก็การเปิดจอบางทีน้ำหนักพี่ balance ลำบากอันนี้ต้องดูนะบางคนใช้ gimbal ใหญ่กว่านี้อาจจะเปิดจอแล้วก็ balance ก็ได้แต่ในกรณีนี้พี่เป็นคนถ่ายพี่จะ balance แบบนี้ไม่เปิดจอนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ไมโครโฟนเข้าไปให้เรียบร้อย เพื่อให้มันได้น้ำหนักจริงๆไงนะครับ ใส่อย่างนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ที่สำคัญนะ แบตเตอรี่กล้องนะครับรวมไปถึงไอตัว mem อ่ะอืมต้องใส่เข้าไปให้เรียบร้อยด้วยคือเราต้องได้น้ำหนักจริงของตัวกล้อง แบบนี้เวลาที่เรา balance เนี่ยแล้วเราใช้งานจริงๆก็คือเราใช้แบบนี้ไงนะอันนี้คือสำคัญมากคือต้องเซตให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่ balance นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มใส่ตัวล็อกแล้วก็เริ่ม balance กันคราวนี้ในตัว gimbal นะครับมันจะมี plate ที่อยู่ด้านล่างนะครับใช้ล็อกตัว gimbal กับตัวกล้องไว้นะครับแล้วก็แล้วก็ตัว plate เนี่ยจะต่อกับกล้องเนาะให้เราเอา plate ไอเนี้ยออกมาก่อนซึ่งถ้ามันอยู่ในกล่องมันก็จะแบบเป็นชิ้นนี้แหละแล้วเขาก็จะมีตัวล็อก แบบนี้เป็นสกรูเข้านะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะใช้ช่องไหนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่เรา balance แต่ว่าพี่จำได้ว่ามันใช้ช่องนี้ อืมเราก็แค่ลอง ต่ออ่าล็อกกล้องไว้กับ plate ตรงนี้ละกันนะครับเดี๋ยวเราต้องมีการ จูนมันอีกทีหนึ่งแน่นอนนะครับ ประมาณอย่างนี้ หลังจากเราล็อกแล้วเราก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่ final ของเรา มันต้องไป balance อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเนี่ยแหละขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ balance แล้วนะครับพอเรา balance เราจะทำยังไงนะครับเริ่มต้นเราต้อง balance ทีละแกนนะมันจะมีอยู่สามแกนด้วยกันมันจะมีแกน ที่เรียกว่าทิวนะครับจะเป็นมุมก้มมุมเงยเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูก่อน พอเราใส่แบบนี้ฟึบนะ การ balance เนี่ยมันจะมีอยู่สามแกนนะครับอันนี้สำคัญนะ มุมทิวคือก้มเงยอันนี้คือทิวนะครับเอียงซ้ายขวานะครับเรียกว่า roll นะครับเอียงอย่างนี้ อย่าลืมนะเวลาใช้ gimbal มันจะมีแบบบางจังหวะที่กล้องมันก้มเงยใช่ปะมันก็ต้องนิ่งแล้วก็มีมุมเอียงอย่างนี้นะครับสุดท้ายคือมุม pan มุม pan จะอยู่แกนตรงนี้นะครับอันนี้กล้องเห็นใช่ไหมครับ มุม pan อยู่ตรงนี้มันจะเอียงแบบนี้เราจะทำทีละแกนนะครับอ่ะเริ่มต้นตัว gimbal เนี่ยบางตัวมันจะล็อกได้นะ ล็อกเป็นแกนๆได้อันนี้คือแล้วแต่เราแต่พี่ ทำให้ดูทีเดียวแล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันล้มไปข้างหน้าถูกไหม ทำยังไงเราก็ต้องขยับกล้องมาข้างหลังถูกปะ ก็หมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยับถอยไปข้างหลัง แบบนี้ แล้วก็คอยดูว่ามันเอียงไหมถ้ามันยังเอียงอย่างนี้อยู่เราก็ขยับไปข้างหน้า อันนี้พอเรายิ่งทำไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆชำนาญเองแหละนะครับตอน set up เนี่ยแรกๆพี่ก็จะประมาณอย่างนี้ ค่อยๆขยับไป แล้วก็ดูว่ามันมันได้ไหมนะครับ เฮ้อ เฮ้อ กล้องใส่เราเหรอ โอเคพี่จะดึงอันนี้ขึ้นก่อน โอเคถ้ามันนิ่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้ พอเราปล่อยแล้วมันก็ไม่โยกไปข้างหน้าข้างหลังละนะครับอันนี้อันนี้คือ balance ได้ละ อ่าถ้ามันยังเลื่อนอยู่ก็ต้องดูดีๆนะ คือบางทีพวกสายพวกเลนส์เนี่ยต้องดูดีๆบางครั้งมันอาจจะแบบปรับโฟกัสข้างใน ต้องดูอีกทีหนึ่ง อ่ะพออย่างนี้ได้แล้วจบปุ๊บต่อมาเราจะ balance อ่ามุม roll นะครับซ้ายขวาเราก็ดูว่ามันเอียงไปทางไหน สังเกตไหมมันหนักไปทางซ้าย เราก็ต้อง ทำให้มันหนักด้านขวามากขึ้นนะครับอาจจะต้องเลื่อน ตัวนี้ไป เห็นไหม แล้วก็ล็อก แบบนี้ อ่าบางทีเรา balance เสร็จปุ๊บ มุมทิวอาจจะมีเคลื่อนอ่ะ โอเคประมาณนี้โอเคมุมที่สามสุดท้ายนะครับจะเป็นมุม pan นะครับมุม pan จะอยู่ตรงนี้นะครับมุม pan เนี่ย เวลาที่เราปลดล็อกแล้วเนี่ย เราแค่สไลด์เข้าออกแบบนี้อืมโดยสังเกตว่ามันโอเคยังไงนะครับ เราลองปรับดูก่อนนะปรับดูก่อนแล้วเราลองเอียง เอียงแล้วดูว่ามุม pan ตัวนี้มันหมุนไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังนิ่งอยู่อะ ถือว่ามันโอเคละเดี๋ยวนะ อย่างเงี้ย ถ้าเอียงแบบนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเอียงปุ๊บแล้วมันหมุน ก็ให้เราลองขยับเข้าออกดูนะครับ แค่นั้นมันจะมีอยู่สามมุมแต่มุมที่มันยากจริงๆจะมีแค่มุมทิวนะครับแบบนี้เนาะเอียงไปข้างหน้าข้างหลัง ถ้ามันนิ่งแล้วโอเคปุ๊บเราก็มาทำมุม roll ตรงนี้หลังจากนั้นถ้าถ้าเกิดว่ามันนิ่งแล้วเนี่ยปุ๊บให้เราลองเปิด gimbal ดูเปิดยังเปิดแล้วอ่า มันก็จะได้ gimbal นิ่งๆแบบนี้สรุปให้ฟังอีกรอบจะมีแกนทิวนะครับทิวจะเป็นบนล่าง เนี่ยมุมก้มมุมเงยแบบนี้นะครับให้ balance แกนนี้ก่อนพอ balance แกนนี้เสร็จปุ๊บให้มาดูมุม roll แบบนี้ตรงนี้ครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดโหมดเอียงไปเอียงมาอะไรเงี้ยตรงนี้มันสำคัญเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็คือเป็นมุม pan แบบนี้พอทำครบสามมุมเปิดติดก็คือจบเลย เดี๋ยวไปดูว่าณชาจะทำได้ไหมอ่ะทีนี้พี่ให้ณชาทำนะเดี๋ยวพี่จะถอดกล้องออก
อืม
<laughs> เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่
ใส่ของ
ใส่ไมค์เลยทั้งหมดนะครับ จะได้รู้ว่า ทำได้ไหมแต่ณชาทำได้อยู่แล้วณชาถอนตัดต่อวิดีโออยู่แล้ว
อะเกี่ยว
อ่ะโอเคติดไมค์ไว้เลย
<laughs> โอเค ไม่
ติดไมค์ไว้เลย เดี๋ยวพี่จะ เป็นผู้ช่วยณชาเอง
โอเคปิดแล้ว
อ่ะ เริ่มต้นก็
เริ่มต้นก็ต่อไมค์ก่อน
ต่อไมค์ ต่อไมค์เข้า
ชึบ แล้วก็เปิด
แบบนี้
กล้อง
ใช่ โอเค
แล้วก็เช็คแบตกับ
แต่ถ้าเกิดว่าแบตมันไม่มีมันก็เปิดไม่ติดแล้วนะ
เออ
เออไม่เป็นไรใส่ไปละก็ถือว่าให้เช็คให้เช็คแบตกับเมม
โอเค เช็ค เช็คแบตกับเมม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดกล้องไปแล้วอ่ะไม่มีเมมแล้ว balance อ่ะแล้วตอนใส่ไปน้ำหนักมันก็เปลี่ยนละ
อืม โอเค
อืม
เรียบร้อย
อ่า
แล้วก็
อันนี้จะยากหน่อยละ
มาที่
ตัว plate
อันนี้ ตัวเพจ
อ่า
ตัวเพจ แล้วก็ มาวางไว้ตรงเพจแบบนี้
อือฮึ ข้างล่างมันจะมี
ข้างล่างจะมีรูใส่
รูอยู่
ป๊อป ปึ๊บ
อ่ะ ทีนี้ลอง balance ดู
โอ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  อันไหนข้างหน้า
ถนัดไหม
วายวายวาย
<laughs> อ่ะ
โอเค มันก็ใส่เพจไว้เหรอ
เฮ้ยผิดด้าน
เฮ้ย <laughs> ใส่เพจผิดด้าน
อ่ะระวังใส่ผิดด้านอ่ะถอดหมุนใหม่ไม่เป็นไรอันนี้ดีแล้วเผื่อบางคนก็ไม่รู้ไงบางคนก็ใส่ผิดด้านใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อ มันต้องใส่เพจ
นี่ด้านนี้
อันนี้เหรอ
นี่เนี่ยดูข้างล่าง อย่างเงี้ย
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่
<laughs> อ่า
ใส่เพจแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ ตรงช่องนี้ช่องนี้
อันนี้อ๋อ
นี่ไง นั่นแหละอ่ะเราก็ใส่ด้านล่าง จะหมุนเสร็จหันให้เขาดูด้วยนะว่า
ได้
มันเป็นยังไง
อันนี้
โอเค
อย่างนี้ไหมคะ
อ่า เนี่ยมันจะมีอยู่สองช่องตรงนี้กับตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนั้นก็ต้องดูว่าน้ำหนัก balance ของกล้องเราเป็นยังไงถ้ากล้องเราเล็กกว่านี้บางทีอาจจะต้องใช้ช่องข้างในก็ได้กล้องตัวนี้มันใช้ข้างนอกไง
อืม โอเค
อ่า โอเคเสร็จแล้วทำไงต่อ
ใส่เพจเสร็จก็ใส่ ตรงนี้เลย
อืม
มอง ปึ๊บ
อ่ะ
เงียบ
ตอนนี้เราลองดูว่าสายมันบังจอไหมเนี่ยบางทีสายมันบังจอมันดูไม่ถนัดใช่ไหมเราก็อาจจะต้องขยับสายขึ้นไป
อ๋อ
นิดนึง กล้องต้องเปิดอยู่นะให้มันเห็นน้ำหนักใช่ไหมอ่ะเราลองปล่อยดิเนี่ยมันหงายขึ้นข้างบนแสดงว่า
แรกก็ต้อง เอ่อ ต้อง
มันต้อง
จัดที่แพนก่อน
เฮ้ยทิ้วก่อน
ทิ้วอ่ะ สลับกันจัดที่ทิ้วก่อน
ทิ้วอยู่ตรงไหนทิ้วอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ตรงนี้
อ่า นี่ไงข้างล่างข้างล่างนี่คือทิ้วคือการขยับกล้องไปข้างหน้าข้างหลังใช่ไหม
อ้าวเอ๊ะใช่เหรอ
แสดงว่ามันพอดีเหรอ ก็เป็นไปได้นะเมื่อกี้ที่ balance ไว้แล้วอ่ะ
อ่า <laughs> ได้แล้ว
คราวนี้ อ่ะสมมติว่าพี่ลอง
อ่า
ทำให้น้ำหนักมันไม่เท่าเดิมแล้วกัน
โอเค
อ่ะพี่ทำให้น้ำหนักมันไม่เท่าไม่เท่าเดิมแล้วกันเผื่อทางบ้านเขาจะได้แบบดูเนาะสมมติว่าพี่เลื่อนมันอ่ะ
ทิ้ว
ปุ๊บอ่ะมันก็จะหงาย
อ่ามาเช็คตรงนี้ปึ๊บ
ใช่
สิอ๋อนี่หงายแล้วก็ต้องไปแก้ที่
อ่า ทิ้ว
ทิ้ว เข้าไปขยับเข้าไปข้างหน้า
คือ เค เอ็น เอ็ม สอง อ่ะข้อดีคือมันเลื่อนไม่ต้องเยอะเหมือน gimbal แบบ Pro มันก็เลยแบบเหมือนเราขยับนิดเดียวมันก็อาจจะได้อ่ะคราวนี้ต้องลองมาจัดแล้ว
อ่ะ
จะเห็นว่าบางครั้งมันหนักข้างหน้าบางทีขยับนิดนึงอาจจะหนักหลังไปต้องแบบค่อยๆลองดู
ถ้าหนักหน้าเราก็ขยับถอยหลังถ้าหนักหลังเราก็ขยับขึ้นหน้า
อ่ะเนี่ยก็เสร็จแล้ว
นี่ ได้แล้ว
ทิ้วเสร็จแล้วคราวนี้เป็นมุม roll มุม roll คือมุม roll คือเอียงซ้ายขวาอันนี้มันพี่ทำไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
พี่จะเลื่อนให้มันเพี้ยนแล้วกัน
แก้
อ่ะพี่เลื่อนนิดนึงอ่ะเนี่ยแม่งเอียงละ
เออ
<laughs> เออแล้วลองดู
อย่างนี้เราก็ต้องมาเลื่อน สิ ขยับขยับ ขยับจะเห็นไหม
ได้ไหม
สิ เอ๊ะ
อ่ะได้ ก็คือ ประมาณนี้นะครับ หลังจากได้สองมุมแล้วเนาะก็จะมีทิวนะครับกับ roll สองมุม ที่เหลือเป็น pan นะครับมุม pan เนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ปรับอะไรมาก
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันก็จะค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเลื่อนนะครับเวลาที่เราเอียงแบบเนี้ย แล้วมันหมุนเราก็ค่อยขยับเข้าออกเหมือนเดิมลองปรับดูก็ได้
แต่สมมติหนูปรับเข้าเข้าไปข้างในอ่ะ
อืม
เอาเข้าออกมาแล้วกัน
อืมเวลาเอียงอ่ะมันก็จะหมุน
ได้ อ๋อ
เนี่ยเวลาเอียงเนี้ยมันจะกลิ้งเห็นไหม
อ๋อ
มันจะหมุน
อืม
เนี่ย เพราะงั้นง่ายๆเลยคือ เราก็
เลื่อน
ปรับมัน ลองเลื่อนเลื่อนดู แล้วก็ค่อยๆเอียงดูว่ามันพอดีไหม เนี่ยถ้ามันไม่ค่อยหมุนละอย่างเมื่อกี้ยกปุ๊บแล้วมันหมุนเลยแต่อันนี้คือแบบมันอย่างเงี้ยโอเคละเวลาที่เราถ่ายวิดีโออะ
อ่า
<coughs> เอียงไปเอียงมามันก็จะใช้ทั้งสามแกนนี้ในการ balance
อืม
อ่ะทีนี้พอเรา balance ได้แล้วใช่ไหมเราก็ลองเปิด gimbal ดูว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับก็ เปิดสวิตช์ อืมสักพักมันก็ทำงานละ เนี่ยก็คือทำงานได้ตามปกติ มันก็มีสามขั้นตอนแค่นี้นะครับ ก็ set up กล้องให้เรียบร้อยต่อสาย แล้วก็ balance สามจุดเนาะมีมุมทิวนะครับ มุมทิวก็เป็นบนล่างแบบนี้ อันนี้คือทิวนะครับ เนาะแล้วก็ roll roll จะเป็นแกนที่อยู่ตรงนี้นะครับ มุม roll เนี่ย แล้วก็ที่เหลือเป็นมุม pan ทีนี้ก็เสร็จแล้วพร้อมใช้งานนะครับ เวลาที่เราไปเที่ยวหรือว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยชุดนี้มันจะง่ายก็คือ เปิดกล้องเปิด gimbal ถ่ายได้เลย จะไม่เหมือนกล้องใหญ่ที่แบบมันต้องเซตเยอะ อันนี้คือเป็นชุดที่ง่าย แล้วเวลาใส่กระเป๋ามันแบบ นิดเดียวอะนะครับ โอเค ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ กับการติดตั้งกล้องขนาดเล็กเนาะบันทึกเสียงแล้วก็ใช้ gimbal นะครับ ชุดนี้ดียังไงเนาะชุดนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ถ่ายวิดีโอเริ่มต้น หรือคนที่ถ่ายเป็นแล้ว แต่ไม่อยากใช้อุปกรณ์ที่มันเทอะทะบางทีเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากไปเซตเล็กแต่ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้โฟกัสเร็ว บันทึกเสียงดีแล้วนิ่งนะครับ เพราะว่าระบบการสั่นของกล้องบางทีมันไม่ได้นิ่งเท่ากับ gimbal ใช่ไหมการใช้ setup แบบนี้ช่วยให้เราง่ายคล่องตัวนะครับ แล้วไม่เหนื่อยเนาะมันเป็นกล้อง compact อยู่แล้วนะครับ โฟร์ เค เนี่ยละเอียดยิบยิบอยู่แล้ว แล้วก็ไมโครโฟนบันทึกเสียงดี เราสามารถใช้ ตัวรับแบบนี้ใส่กับเพื่อนเราได้แล้วก็ vlog ได้เลยนะครับ สำหรับ การใช้ gimbal ก็ช่วยให้เราแบบนิ่งเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนบางครั้งอยู่ต่างจังหวัดเราต้องนั่งบนรถอะไรเงี้ย gimbal ช่วยได้เยอะมากนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใช้ระบบกันสั่น gimbal เนี่ย work นะครับกับการท่องเที่ยวและเดินทาง แล้วเซตนี้รวมกันเนี่ยมันแล้วแต่มันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆนะครับ คือตัวกล้องมันจะประมาณสักประมาณ สองหมื่น ต้นๆ ส่วนตัว gimbal เนี่ยประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ส่วนไมโครโฟนแล้วแต่เราเลือกนะ ถ้าเกิดใช้ไมค์ wireless มันจะแพงหน่อยประมาณสัก เจ็ดพัน แต่ว่ามันดีตรงที่มันเป็นของ Saramonic BLink ห้าร้อยเนี่ยมันเป็นตัวส่งสองตัวนะครับ ตัวรับหนึ่งตัวแปลว่าเราทำรายการกับเพื่อนเนี่ยเราก็ยังแบบคุยกันสองคนได้อ่าอารมณ์ประมาณนั้น ชุดนี้ก็เหมาะกับคนที่ ถ่ายวิดีโอง่ายๆและไปได้เร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับการติดตั้งกล้องขนาดเล็ก ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ อย่าลืมติดตามน้องณัชชานะครับในเพจโลกของคนตัวเล็ก ก่อนหน้านี้มีสอนตัดต่อวิดีโอด้วย iPad ไปแล้วนะครับ Luma Fusion ก็จบทุกซีรีส์แล้ว หลังจากนี้น้องณัชชาจะมีสอนพวกทิปเกี่ยวกับ Digital Marketing นะพวกการตลาดพวกเรื่องของเทคนิคในด้านออนไลน์นะครับ ก็ฝากติดตามน้องด้วยละกันนะครับ จากด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ